สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปครับท่องหน้ากระเป๋าของ AIX นะครับสำหรับใครที่นะครับได้สมัครกระเป๋า AIX และได้ทำการนะครับสมัครเพื่อรับ แอร์ดร๊อป จาก AIX ด้วยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นหน้าหลักของนะครับกระเป๋า AIX นะครับก็จะมีนะครับเหรียญที่นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ทั้งหมด สอง ชุดครับ ชุดนี้ เป็น chain ของ ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส ดี ที ของ chain ที อาร์ เอ็กซ์ ครับตัวนี้ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดที่ใช้นะครับในการฝากและใช้ในระบบของ AIX ครับก็คือ บี เอ็น บี ครับเป็นอีกหนึ่งสกุลครับซึ่งเป็นค่าแก๊ส และ ยู เอส ดี ที ก็จะเป็นเหรียญ Stablecoin ที่ใช้ใน chain ตัวนี้นะครับ ส่วนนะครับตัวนี้นะครับใครที่ยังไม่ทำการนะครับ ไม่ทำการผูก สอง เอฟ เอ นะครับไม่ทำการผูก สอง เอฟ เอ ก็อย่าลืมนะครับกดที่การตั้งค่าตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับมาดูตรงนี้ครับถ้ายังไม่โชว์อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็ต้องอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับไปทำตามคลิปที่ผมได้พาทำนะครับถ้าอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดก็กดที่กระเป๋าตังค์ครับหลังจากนั้นนะครับให้มองไปที่ฝามือบนนะถ้าไม่มีให้เลื่อนนะไม่มีให้เลื่อนก็จะมีนะครับรูปของแอป สอง เอฟ เอ ตัวนี้สามารถผูก สอง เอฟ เอ ให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้นะครับไปทำตามคลิปที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนใครที่นะครับเปิดกระเป๋าแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเก็บสิบสองวลีให้ดีห้ามหายห้ามรั่วไหลเด็ดขาด นะครับตัวนี้สิบสองวลีนะเก็บบันทึกให้ดีครับจดใส่สมุดนะครับจะบันทึกลงคอมก็แล้วแต่ท่านนะครับตรงนี้เก็บให้ดีห้ามหายห้ามรั่วไหลรวมถึง รหัสหกตัวที่เขาให้ตั้งตอนทำเปิดกระเป๋านะครับคู่กับสิบสองวลี เก็บให้ดีด้วยครับจะต้องใช้ทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับยังไม่สมัครให้เรียบร้อยก็คือยังไม่ได้รับตัว AIX ตรงนี้ ตอนนี้ AIX เขาแจกอยู่ที่ หนึ่งพัน AIX นะครับหน้ากระเป๋าตรงนี้จะโชว์ว่านะครับ หนึ่งพัน S หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยนะครับแต่นะครับยังไม่มีมูลค่าจริงนะครับต้องรอ AIX สกุลเงิน AIX เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการตาม roadmap นะครับก็เข้าไปดูใน roadmap กันนะครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่และจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ส่วนใครที่มีการแนะนำมีการบอกต่อมีการส่งต่อก็จะได้ค่าแนะนำเพิ่มด้วยอย่างของผมเองก็มีการส่งต่อก็ได้มา หนึ่งพัน แล้วก็บวกมาเป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า แล้วก็มีการ burn อะไรต่างๆเกิดขึ้น ส่วนตัวนี้ครับกระเป๋าสามารถตั้งมากกว่าหนึ่งกระเป๋าได้ครับอ่าผมกดให้ดูนะของผมในในเครื่องนี้จะมีทั้งหมดสองกระเป๋าก็ไม่แนะนำให้ให้สร้างเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวเกิดมีการทำ เค วาย ซี มามันจะยุ่งครับตรงนี้ผมก็สร้างสองกระเป๋า นะครับเพื่อเอาไว้ฝากทำกำไรทำดอกเบี้ยนะครับรายวันนะครับกระเป๋าที่หนึ่งกระเป๋าที่สอง ใครที่นะครับมีปัญหาเรื่องเอ่อสิบสองวลีอาจจะไม่ชัดเจนก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับกดที่สามจุดตรงนี้ แล้วก็กดที่แถบแดงเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วครับพอกดเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาถามรหัสพินหกตัว เราก็ต้องรหัสพินหกตัวมากรอกครับพอกรอกเข้าไปคุณก็จะเห็น สิบสอง วลีของคุณ คุณก็เอามาเก็บได้เลยนะครับ แต่ผมขอไม่กรอกกันครับ ขออนุญาต back กลับนะครับตรงนี้เรื่องของกระเป๋านะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องของการนะครับถ้าเราจะดูนะครับบทความกลไกการเผาเราก็กดตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยการเผากดได้เลยครับ เราก็จะเห็นนะครับข้อมูลเหล่านี้เราก็มาอ่านดูกันครับว่าการเผาก็ทำอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับ มาอ่านดูเอานะครับ อ่านให้ละเอียดทำความเข้าใจเอานะครับ ผมคงไม่เสียเวลามาอ่านตรงนี้นะครับ เพราะจะกินเวลาผมเยอะนะครับ ขออนุญาต back กลับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับอ่าลิงก์เชิญเราครับ กดตรงนี้ครับลิงก์เชิญนะลิงก์เชิญกดตรงนี้เลยเนี่ยก็จะเห็นลิงก์เชิญของเราครับ ก็สามารถ Copy ส่งต่อได้นะครับ ขออนุญาต back กลับนะครับ ตรงนี้ ออกไปไหนเลยแป๊บหนึ่งนะต่อไปครับต่อไปนะครับ โอเคต่อไปถ้าเรานะครับ สนใจนะครับหลังจากที่เราสมัครกระเป๋าแล้วก็นะครับทำการนะครับรับ AirDrop เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการนะครับฝากทำกำไรเหมือนฝากธนาคารนะครับ ฝากทำกำไรกับ กระเป๋าตังของ AIX เราก็สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้นะครับตรงนี้นะครับอ่าก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ วิธีการฝากก็ไม่ยากครับ เรากดเข้าไปดูตรงนี้เลยนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะฝากเราต้องเตรียมเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ อย่างน้อยต้องมีค่าแก๊สครับ และต้องฝากขั้นต่ำ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที ตรงนี้ครับ ต้องเตรียมสองอย่างนี้นะครับ ขั้นต่ำนะ ยี่สิบ วิธีการฝากก็ไม่ยากครับ วิธีการฝากก็สามารถกดเข้าไปที่นะครับเนี่ย เอ ไอ การซื้อได้เลย ครับ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะป้อนการฝากได้เลยเห็นไหมครับ ไปดูคลิปการฝากที่ผมทำไว้ให้แล้วกันนะครับ ข้อดีการฝากของ AIX นะผมก็ดูแล้วว่ามันจ่ายไม่ไม่มากนะครับ จ่ายไม่มากนะครับอ่าก็สามารถที่จะสามารถทำทำกำไรได้ ถ้าจ่ายมากเกินไปบางทีนะครับ มันไม่ใช่แล้วมัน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 คล้ายๆจะมาหลอกลวงกันนะครับ แต่อันนี้จ่ายไม่เยอะครับ นะครับ จ่ายประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดประมาณนั้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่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 สูงเกินไปนะครับ และสามารถที่จะ สามารถที่จะถอน ทั้งทุนที่เราฝาก และ กำไรปันผลที่เราได้รับทุกวัน นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ ถอนได้ตลอดเวลา นี่คือข้อดีที่ผมมองเห็นนะครับ ก็เลยน่าสนใจนะครับ และถ้าเราฝากไม่เกินเก้าโมงเช้า นะครับ ไม่เกินเก้าโมงเช้าเราก็จะรับปันผลรับกำไรสามทุ่มเลยทุกวันเลย นะครับ รับกำไรสามทุ่มทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ สักครู่นะอันนี้ไม่อันนี้พามาดูเฉยๆนะส่วนนะครับอ่าตรงนี้ครับเราก็ดูทีมของฉันได้ครับตรงนี้ทีมของฉันกดเข้าไปเลยครับทีมของฉัน เราก็จะเห็นทีมของผมเองก็มีอยู่พันหก นะครับก็มีคนรับ AirDrop แต่ไม่ได้ฝากกันก็เยอะนะครับอ่าดูเนี่ยครับมันก็จะมีกราฟบอกเลเวลที่หนึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเลเวลที่สอง สามร้อยห้าสิบแปดเลเวลที่สามเยอะมากเลยครับแปดร้อยฝาเลเวลที่สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้เราสามารถดูได้ทีมของฉันที่เข้ามากดรับ AirDrop ฟรีนะครับ ส่วนทีมที่ฝากนะครับก็ดูได้นะครับเนี่ยทีมที่ฝาก ทีมที่สติฟาร์มสำเร็จเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้นี่ครับจำนวนที่คนที่มีผลลัพธ์นะครับก็จะมีบอกนะครับว่ามีเท่าไหร่อ่าเลเวลที่หนึ่งเลเวลที่สองเลเวลที่สาม สี่ ห้า หกก็จะดูได้นะครับมียอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะ เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับทำความเข้าใจได้ขออนุญาต back กลับแล้วกันนะครับเรื่องของการดูทีม ส่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนิดนึงครับ กำไรอ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง กดตรงนี้ครับกดที่ เอ ไอ บัญชีตรงนี้ครับ เอ ไอ บัญชีตรงนี้นะครับอ่าตรงเนี้ยครับยอดตรงเนี้ยจะเข้าทุกสามทุ่มนะครับของทุกวันเลยจะเข้าทุกสามทุ่มของทุกวันเลยนะครับตรงนี้ผมก็ได้รับนะครับจากที่ผมฝากเองนะครับหนึ่งร้อยเออห้าสิบดอลลาร์ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับและผมก็นะครับมีกระเป๋าในครอบครัวอีกนะครับอ่าและเครื่องนี้ก็มีสองกระเป๋านะครับเพราะผมต้องต้องซอยออกเพื่อที่นะครับเขาจ่ายให้ทั้งหมดเจ็ดชั้นใช่ไหมเราก็ซอยรับและเผื่อนะครับสร้างไว้กระเป๋าในครอบครัวด้วยอะไรด้วยเพื่อที่เราต้องการใช้เงินเราก็เบิกออกได้เลยเพราะการเบิกออกทั้งทุนทั้งกำไรเนี่ยนะครับตัวทุนเนี่ยเราไม่สามารถทยอยเบิกได้ครับเราเบิกก็เบิกเป็นก้อนออกมาเลยผมก็เลยสร้างกระเป๋า นะครับกระเป๋าย่อยในครอบครัวเพื่อนะครับมาวางผัง หลังจากนั้นก็ฝากไปแต่ละกระเป๋าแต่ละกระเป๋าแล้วก็จะรับเป็นชั้นๆมาด้วยมันก็จะดีนะครับมันจะให้เราได้รับเยอะนะครับกระเป๋านี้ทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับทุกวันทุกสามทุ่มก็จะเข้ามาตอนนี้กระเป๋าเนี่ยของผมเองก็จะได้ประมาณประมาณเจ็ด เจ็ด ยู เอส ดี ที ทุกวันนะครับตรงนี้ส่วนเราจะดูรายละเอียดก็กดตรงนี้ได้เลยครับ นะครับกดเข้าไปเราก็จะเห็นข้อมูลใช่ไหมครับรายละเอียดทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้วันเดียวนะเนี่ยมันรายละเอียดทั้งหมดเลยก็เข้ามาดูได้ว่าได้รับตรงไหนอย่างไรใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องของการเผาด้วยนะเนี่ย รางวัลแบ่งปันนะครับก็สามารถจะดูได้นะครับเนี่ยสามารถ จะที่จะดูได้ว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะครับ เราก็มากดดูได้นะครับรางวัลแบ่งปันรางวัลแบ่งปันรางวัลแบ่งปันนะครับแล้วก็จะมีรางวัลในการเผาด้วยนะครับ รางวัลเนี่ยเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับโอ้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับเข้าไปเลื่อนดูครับส่วนตัวนี้ครับถ้าใครนะครับ ยังไม่มีการฝากหรือใต้สายงานไม่มีการฝากเกิดขึ้นตัวตัวเนี้ยตัวเผาตรงนี้เราจะไม่ได้รับเราจะไม่มีการเผา นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ฝาก แต่ใต้สายงานเรามีการฝาก ตัวนี้ก็จะมีการเผาเกิดขึ้น เราก็ได้โบนัสตรงนี้ด้วยนะ ถึงแม้เราจะไม่ฝาก แต่ใต้สายงานมีการฝาก ข้อดีของมันนี่คือตรงนี้ครับ แต่ถ้าเราฝากด้วยเราก็ได้รับส่วนของเราด้วย และก็ได้รับจากใต้สายงานด้วย และก็ได้รับการเผานี้นี้ด้วยนะครับอ่ะตรงนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ รหัสอีกรหัสของผมครับ ตัวนี้ครับ wallet ตัวที่สองครับจิ้มไปที่เลขสองเลยครับ wallet สอง อ่าก็จะเห็นนะครับอ่าเดี๋ยวไปดู เอ ไอ ตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้แนะนำใครรหัสนี้นะ ไม่ได้แนะนำใครไม่ได้ส่งให้ใครเลยครับ เป็นรหัสที่ผมสร้างไว้ ก็รับวันละจุดเก้านะครับเดี๋ยวนี้เข้ามาจุดเก้าเลยนะครับ มีการเผาด้วยอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีอะไรบ้างครับอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีรายได้จากการเผาเห็นไหมมันจะเข้ามาเนี่ยเป็น step step มันอยู่นะครับ เราก็สามารถมาดูได้นะครับขออนุญาต back กลับนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปที่ wallet ที่หนึ่ง wallet หลักของผมนะครับ กระเป๋าหลักของผม มีอะไรอีกไหมที่ผมจะต้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บนะ ผมไม่แน่ใจผมลืมอะไรไหมนะครับ รายละเอียดเมื่อกี้นี้นะครับ มีรายละเอียดปุ๊บนี่นี่ปุ๊บกดนี่ปั๊บ อ่าโอเค ขอดูตรงนี้อ่าถ้าเรากดตรงนี้มีอะไรไหมครับ ลองกดดูครับ ไม่มีนะครับ แป๊บนึงนะอ๋อกดตรงนี้ครับ สักครู่นะผมผมพาพาไปดูตรงไหนเนาะจำไม่ได้ สักครู่สักครู่ ขอดูตรงนี้นิดนึงครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง พอดีเมื่อกี้ผมว่าจะให้ดูข้อมูลนะครับเอ่อตัวนี้หาไม่เจอเดี๋ยวกำลังหาอยู่ครับ กำลังหาอยู่ดูตรงไหนเอ่ย สักครู่นะ อ่าอันนี้คืออันนี้คือยอดนะครับ ยอดที่เราฝากไว้เนี่ยครับ ตรงเนี้ยเอเนี่ยผู้ถือครองตรงเนี้ยครับถือครองเนี้ยครับ นี่คือเราสามารถเบิกได้เลยครับ เป็นกำไรที่เราสามารถเบิกได้เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถสมมุติเรากดแลกรับแต่แต่นี่คือเบิกทุนนะครับ กดแลกรับเนี่ยเราก็ต้องใส่เลข หกตัวของเรา นะครับ เลขหกตัวของเรานะครับ ก็ทำการแลกรับได้เลยก็คือแลกรับทุนกลับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้คือการแลกรับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมกำลังหาไม่เจอนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะมันเป็นเรื่องของ เอ่อแป๊บนึงนะผมผมว่าผมเห็นแวบๆแล้วมันหายไปไหนเอ่ย ที่เป็นตลาดใช่ไหมครับ เอ่อการถือครองตรงนี้แป๊บหนึ่งอ่าตรงนี้ครับนี่นี่นี่โอเคเจอแล้วครับ ตรงนี้ครับเรากด เอ ไอ การซื้อนะฮะกด เอ ไอ การซื้อเราก็จะเห็นเมนูนี้ครับนี่รายละเอียดนะครับ รายละเอียดนะสามารถกดดูได้ครับ อันนี้คือคำแนะนำการจัดการอะไรต่างๆ เราก็มาอ่านเพิ่มเติมได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมใช้เวลาไปเกือบ สิบสอง นาทีแล้วครับเกี่ยวกับการท่องหน้ากระเป๋าของ AIX ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติม หรือใครอยากจะฝากก็สามารถฝากได้แต่ย้ำนะครับ ทุกๆการลงทุนเรานะครับ ไม่แนะนำให้ไปกู้เงินมาลงทุนนะครับ ให้แบ่งกำไร ให้แบ่งเงินในส่วนที่เราพอนะครับ จะยอมรับได้นะครับ สักนะครับ ยี่สิบ ดอลลาร์เพื่อมาทำการกำไรเพื่อทดสอบดูแล้วหลังจากนั้นค่อยตัดสินใจเพิ่มเติมดูครับ สวัสดีครับ